ผมได้ข่าวสารมานะครับเขาบอกว่าดาบเพชรเนี่ยมันมีสูตรลับครับของโกง ผมก็เลยจะมาลองดูครับแล้วมันคราฟไงครับอัพได้แค่8นะโอเคครับผมมาฮะเดี๋ยวเราจะเอาที่เหลือเก็บไว้นะครับผมลองดูฝากกดไลค์ด้วยครับโอ้ เชด โอ้โห กูมาเกิดบ้านเก่ากันเลยทีเดียว What the hell โอ้หนาวโอ้หนาวโอ้หนาว หนาวโอ้ยหนาวเว้ย เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมแตมกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันใน Minecraft อีกแล้วหลังจากคลิปก่อนนะครับเราได้ลงสูตรลับการครับของในเกม Minecraft ไปนะครับก็มีคนเข้ามาดูแล้วกดไลค์เยอะเลยก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยวันนี้เราก็มาต่อ EP 2 เลยละกันซึ่งวันนี้ผมก็มาเกิดที่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับซึ่งหนาวจับใจใครก็ได้มาช่วยกอดทีนะครับผมโอ้หนาวเหลือเกินโอ้ข้างหน้ามีหมู่บ้านเอสกิโมด้วยเฮ้ยโคตรเท่เกินไปหรือเปล่าเอาละครับวันนี้เนี่ยผมได้รับทราบข่าวสารมาอีกแล้วว่า Minecraft เนี่ยมีสูตรลับครับของในเกมมาอีกแล้วครับเฮ้ยจริงเหรอมันจะเกินไปอะเปล่ามันจะมีทุกคลิปไม่ได้นะมาดูกันว่าคลิปนี้มันจะเป็นอะไรครับซึ่งผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับผมก็เลยเข้ามาหมู่บ้านนี้เพื่อที่จะหาวัตถุดิบในการคราฟของนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเดี๋ยวฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับทุกคนกด Subscribe กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็กดด้วยเวลาผมลงคลิป
Okay.
Minecraft จะได้เข้ามาดูกันนะครับโอ้โหมาปุ๊บก็เจอหมู่บ้านเลยอะแล้วเสาทำไมขวางอะครับเอ้ยคุณจะขวางผมเพื่ออะไรอะมันไม่ใช่เรื่องออกไปไปตั้งตรงนู้นนู่นเดี๋ยวเข้าบ้านเลยโหตรงนี้มีเตียงนอนด้วยครับผมโคตรเท่ขอเลยละกันมีกล่องอ้าวอ้าวอ้าว เฮ้ยดาบเพชรนะครับคุณผู้ชมเกินไปไหมอะดาบเพชรแล้วก็เพชรด้วยอะเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวนี้ Minecraft แจกเงี้ยหรอเฮ้ยคลิปก่อนแจกดาบ obsidian เอ้ยไม่ใช่ดาบ netherite นะครับคลิปนี้แจกดาบเพชรเฉยเลยอะโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวมาดูหมู่บ้านนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนการที่เราจะ craft ของเราก็ต้อง craft โต๊ะ craft ตัดต้นไม้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมันจะแบบว่าไม่มีโต๊ะ craft ใช้พูดดีๆมึงพูดดีๆเป็นเพราะว่าแต้มมึงจะต้องแหกปากโวยวายนะขอโทษด้วยนะครับถ้าใครหูแตกนะก็ฝากกดไลค์ด้วยละกันโอเคตรงนี้ก็เป็นห้องอะไรเนี่ยโอ้โหเฮ้ยมีเพชรอีกเหรอเฮ้ยเอ้าดาบโอ้บ้าไปแล้วไม่มีดาบเพชรแล้วอะแล้วทำไงอะครับผมได้ข่าวสารมานะครับเขาบอกว่าดาบเพชรเนี่ยมันมีสูตรลับครับของโกง ผมก็เลยจะมาลองดูครับแล้วมันคราฟไงอะครับอะไรอะ ไม่เห็นได้อะไรเลยอะครับผม บ้าโอ้ยแล้วก็บอกมีสูตรครับของใหม่กูละเหลือเชื่อโอ้โหได้ดาบมาโคตรเต็มอะครับแล้วทำไงต่อโหเดี๋ยวขอดาบรวมกันเอ้ยเฮ้ยทำไมเอาดาบรวมกันแล้วเป็นอันนี้อะดาบโค้งงอเอ้ย อุ้ยดาบโค้งงอคุณผู้ชมเกินปุยหมุยอะเกิดปุยมุยมันจะขุดดินเร็วหรอไม่ใช่ขุดต้นไม้เร็วปะก็ไม่เร็วนี่หว่าขอตีก่อนละกันก็ไม่เป็นไรนะครับผมโอ้แต่2ทีตายนะครับยังถือว่ากากอยู่นะครับผมถ้าเอาไปรวมกันมันจะได้ของดีปะปั๊บมันก็อันเดิมนี่หว่าแล้วถ้าเราเอาอันนี้เฮ้ย เดี๋ยวก่อน3อันเลยเหรอบ้าอันนี้รวมไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้ารวมกัน3อันจะได้เป็นโค้งงอนี้นะเฮ้ยโคตรเท่ครับเฮ้ยนี่มันเท่มากเลยเนี่ยทุกคนโอ้โหโคตรเท่ครับทำไมดาบมันกลายเป็นดาบโค้งงออย่างเงี้ยครับเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่าเฮ้ยแล้วผมได้ไข่วิลเลจเจอร์มาจากไหนอะครับโอ้หมู่บ้านนี้มันแปลกๆอะเนี่ยงงไปหมดแล้วตีไป2ทีไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวขอลอง test ก่อนเปียะ เปียะก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมมันยังไม่เกิดอะไรขึ้นวะเดี๋ยวลอง craft แบบโหดกว่านี้เลยละกันนะครับผมลอง craft แบบโหดกว่านี้ที่4อันนะครับผมโอ้ fucking bitch 4อันนะครับผมก็จะยาวขึ้นกว่าเดิมนะฮะคือเท่มากคือโอ้ เชี่ยคุณนึกว่าที่ขุดบ่อบาดาลนะครับผมยังเท่อะตีไปทีนึงตีอ้อยศพมันลอยเฮ้ยคุณผู้ชมศพมันลอยขึ้นนะครับตี ตีไม่ได้ว่ะโอ้กากเกินมึงแค่ศพลอยไงเนี่ยเอาใหม่ขออีกทีเอ้าศพไม่ลอยแล้วครับสงสัยตี critical ตายศพไม่ลอยเอ้าไม่ลอยแล้วอะเฮ้ยดาบกลางฟ้าผ่าเฮ้ยโอ้โหมันจะทำให้ลอยนะครับแต่ว่าโอกาสลอยไม่ใช่ 100% นะครับผมแต่ว่ามันจะทำให้มีโอกาสลอยนะมีฟ้าผ่าด้วยอ้อนี่ไงล่ะมาดิมาดิครับมาดิครับโอ้โห เฮ้ยดาบเริ่มมีเอฟเฟกต์มาจากไหนครับมาจากไหนอะครับมาจากไหนอะครับเกินปุยมุ้ย5อันดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะฮะ1 2 3 4 5มาแล้วว่าเอาเรื่องโอ้โหอันนี้มีชื่อว่าเวเลตลีเลส diamond sword นะแม่งอ่านโคตรยากเลยฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมโอเคปามโอ้มีฟ้าผ่าที่อื่นทำไมฟ้าไม่ผ่าตรงนี้อะครับงงเลยนี่ไงครับอ๋อ ฟ้าผ่าเว้ยฟ้าผ่าเว้ยวางแล้วก็ตีโอ้ อันนี้ฟ้าผ่าเริ่มต่อเนื่องแล้วก็ลอยด้วยผมจะตีมากากัดนี่ไงล่ะตายไปดิก็ยังถือว่ากากอยู่นะครับ5อันนะ6อันเลยละกัน1 2โอ้เท่มาก3 4เอเค5แล้วก็6โอ้โห6แล้วครับผม6แล้วไงเปียงโอ้โห โอ้ยลอยยังสูงอันนี้ลอยสูงกว่าเดิมนะฮะลอยสูงกว่าเดิมแล้วก็รู้สึกว่าจะมีฟ้าผ่าที่อื่นรุนแรงขึ้นนะครับผมโอ้พระเจ้า นี่ไงล่ะโอ้ยโอ้ยฟ้าผ่าใต้ดินระเบิดเลยคุณผู้ชมเฮ้ยเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วโอ้ fucking bitch ฟ้าผ่าเริ่มถี่แล้วก็การฟ้าผ่าเริ่มรุนแรงขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมขอตัวค้าไปก่อนนะครับฟ้าแม่งผ่าเริ่มรุนแรงโอเคเอามา โอ้ไปก่อนไปก่อนมาดิก็มาดีครับก็มาดีครับตายไปดิไอ้ไก่ โอเคเดี๋ยวเราลอง7อันเลยนะครับผม1 2 3 4 5 6 7นะฮะเอาเรื่องเอาเรื่องอันนี้7อันนะครับผมก็มาดีครับมันก็ยังไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะ ทำไมไม่ค่อยแรงวะคุณผู้ชม มาดิโอ้กากว่ะเฮ้ยทำไมมันกากกว่าเดิมอะครับ โอ้ยกากกว่าเดิมเฉย เอ้าไม่เห็นมีพื้นที่ถูกทำลายเลยครับผมป๊าบเขาให้มาดิมาดิครับโอ้กากกากอันนี้กากมากทิ้งเลยแล้วกันโอ้ขี้กากขนาดนี้ใครจะเล่นก็เล่นไปนะครับผมคนนึงแล้วล่ะไม่เล่นนะโอ้กากเกินโอเคเดี๋ยวลอง8ดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8 8ไปแล้ว8 8 8 9ได้ปะ9ไม่ได้แล้วครับได้แค่8นะโอเคครับผมมาฮะเดี๋ยวเราจะเอาที่เหลือเก็บไว้นะครับผมลองดูฝากกดไลค์ด้วยครับโอ้ เชด โอ้โห กูมาเกิดบ้านเก่ากันเลยทีเดียว What the hell เกิดบ้านเก่ากันเลยทีเดียวเกิดบ้านเก่ากันเลยทีเดียวโอ้ โอ้ยตีพื้นก็ระเบิดเหรอโอ้ fucking ผมไม่สามารถโดนอันนี้ระเบิดตายได้แต่ผมตายเพราะผมลอยปะหรือไง อ๋อถ้าตีอย่างนี้ไม่ได้แต่ถ้าตีไฟโอ้เย็ดเคกูตายโอ้คุณผู้ชมครับดาบอันนี้คือเล่นในเอาชีวิตรอดไม่ได้แล้วนะไม่งั้นเนี่ยบรรลัยหมดนะครับผมโอเคฮะนอนอยู่เหรอเอ้าไม่ได้ไม่ได้เว้ยไม่ได้เว้ยไม่ได้เว้ยมันนอนอยู่มันนอนอยู่มันนอนอยู่เขาบอกว่าอย่ารบกวนคนนอนต้องทุบเตียงแล้วก็เตียงโอ้โห เย็ดเคโคตรโหดเลยครับเฮ้ยอันนี้คือหอไอเฟลนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองทำลายหอไอเฟลดูนะว่ามันจะเป็นยังไงครับฝากกดไลค์ด้วยนะปาล์ม เดี๋ยวมึงไม่ระเบิดอ่ะเอ้าเฮ้ย เดี๋ยวมึงเอ้า ระเบิดดิโอ้โห delay ต้องนานบ้าดาบมี delay อีกนะเอาตายเลยโอ้อ๋อ เชดมันระเบิดแล้วแต่ว่ามัน lag นะฮะโอ้โห โอ้ my god คุณผู้ชมฮะเฮ้ยแม่งโคตรโหดเลยเดี๋ยวเราลองไปดูใน DN กันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคมาถึงจุดนี้ทุกคนก็อาจจะสงสัยกันแล้วว่าเอาพี่แตมถ้าเราเอาดาบทุกอันเนี่ยมารวมกันเนี่ยมันจะได้อะไรซึ่งผมก็ได้เตรียมไว้แล้วนะครับดาบขั้นสุดทั้ง9อันนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมถ้าเราเอามารวมกันนะฮะฝากกดไลค์ subscribe ด้วยโอ้ ไม่ได้ <laughs> กูจะร้องไห้ไม่ได้เฉยนะครับผมไม่ได้นะฮะคุณผู้ชมโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะลองไปฆ่ามังกรดูนะฮะมังกรอยู่ไหนจ๊ะมังกรอยู่ไหนจ๊ะผมบอกเลยนะว่าดาบนี้แรงระเบิดมันแรงมากทุกคนดูเสาให้ดีนะเสาทุกอันเนี่ยมันมี End Crystal นะฮะเดี๋ยวผมจะลองตีอะไรข้างล่างให้ดูนะครับคุณผู้ชมเปี้ยงโอ้โหแล้วทุกคนดู End Crystal ถูกทำลายไปด้วยนะฮะแรงระเบิดมันแรงมากนะครับ แรงระเบิดมันขึ้นแรงจัดๆเลยครับคุณผู้ชม โอ้อันนี้ไม่ระเบิดโอ้แต่ว่าระเบิดแทบทุกอันแทบทั้งหมดเลยฮะโอเคเดี๋ยวผมจะลองไปฟันมังกรให้ทุกคนดูนะฮะว่ามันจะร้องไห้ร้องห่มหรือเปล่าโอเคขอบินไปใกล้ๆหน่อยขอเพียงส่งเสียงมา โอเคโดนหลายดอกอยู่หลายดอกอยู่เพราะว่าบางทีดาบมันบั๊กไงมันตีไม่ไปนะฮะ ไป ตายเรียบร้อย อยู่แล้ว เรียบร้อยครับคุณผู้ชม โอ้ตายอะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองเอา Enderman วางเป็นล้านๆตัวนะฮะ วางเขาแบบเรียกแบบว่าวางเยอะๆเลยครับผมจะลองวางดูนะแล้วก็ ฟาดฟันดาบอันนี้ใส่สักตัวเดียว โอ้โห แต่ว่าในนี้ดูถ้ามันจะไม่ระเบิดเยอะเหมือนข้างนอกนะฮะมาดูกันว่าไข่เนี่ยมันจะระเบิดไปด้วยหรือเปล่า โอ้ไข่กูพังเลย ไข่ Ender นะไม่ใช่ไข่ผม เอาละครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับสูตรคราฟดาบโอ้โห สว่างเลยครับผมหากใครชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลด Datapack ไว้ให้นะครับผมเผื่อใครแบบว่าเบื่อกระดาบเก่าๆนะฮะโอ้โหดูดิโคตรเถื่อนเลยอะฝากกดไลค์ subscribe ด้วยครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ